บอกกัน
นี่ล่ะเพิ่นว่าอยากกินข้าวแซ่บให้มาย่างโคกย่างป่าอยากกินข้าวแซ่บก็อยู่โคกอยู่ป่านี่ล่ะเพิ่นว่า
กินข้าวป่าพี่น้อง
ตำบักหุ่งโคกใหญ่แซ่บๆเนี่ยที่กินหลายผู้หลายคนนี่ล่ะจังแซ่บ ชมวิวทิวทัศน์พร้อมกับหมู่กินข้าวเสียงจิ้วเจ้าจิ้วเจ้าซ้ำนกเขาต้นมาให้ละ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
พี่น้อง
สวัสดีตอนเที่ยงครับพี่น้อง FC สุหมองสุบแล้วครับพอดีหาเห็ดหานั่นมากครับเห็ดเนี่ยอยู่ได้กิน แต่ว่าก็มีของฝาก มาให้กับทีมงานแต่หลายมือแล้วครับก็ต้องขออภัยหลายๆแม่น
เทพชุมนุม เอามีดมาเทพชุมนุม
แต่ว่าสิแม่นหยังดอกว่า
พนะพี่น้อง
เพิ่นเอามาให้ส่งมาให้เปิดเบิ่งหน้าบ้าวปุ้ย
นะลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ยเอาแม่กินถือไว้ มีด
มีดด้วย
มีตัวเรามีดมาให้เขาจะได้ใส่มีดอีหลีที่ไปรุ่น
เอามีดแก่ๆมันก็ได้ตัว
มีมีดก็เยอะกว่าตาน่ะมีแต่มีดละไง
หลายครับมันมีดที่
หลายเป็นมีด ลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นหยังครับ
เป็นหยังกล้องนี่น้อยเหนียวติ
แม่น
นี่นำกันก็เตรียม
จากวัดเด้แม่นบ่
มาจากวัดติ
เจ้าว่าบ่ฮู้
จ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
อันบ่เปียงนั่น มาจากไสป้าปุ้ย
ขาดแล้วมีตู้
อ่านบ่ทันซ้ำ
แม่นมาจากวัด
วัดใดน้อบัด
ขาดแล้วมีตู้เอ้ย
วัดใดบูเนาะ
นมัสการเด้อครับหลวงพ่อ
แม่นก็เป็นพระอาจารย์ตัวไปรุ่น
แม่นพระอาจารย์ครับ
แม่น
แต่ว่าสิแม่นหยังดอกว่าเพิ่นฝากมาให้ก็ต้องขออภัยหลายๆครับบ่ได้เปิดเพราะว่า เมตู่เดี๋ยวก็ไว้ในบ้านเดี๋ยวก็ไว้ตรงหน้าพอรุ่นกันเลยบ่ได้พาพี่พาน้องเบิ่ง
ปึ๊บ
เปิดดูก่อน
เจิบ
อะไรเอ่ย
เจิบ
จดหมายพร้อม
จดหมาย
เจิบสาธุ
ไม่หยังล่ะเฮ้ยก็วางซั่นนี่น่ะ
โอ้
โอ้ยสัตว์ ไม่หยังละเบา
นี่พี่น้องเพิ่นฝากให้มาบูชาสู่ผู้สุคน
เอามาหน่ะมาหน่ะ
อ่านเบิ่งกันนะจดหมาย
เดี๋ยวจ่อมาเบาจักหน่อยกันนะ
นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้
เสืออันละเท่าไร
โอ้
ซื้อมือเสือละเท่าไรไปนะ จักบาทละลุงรุ่น
โอ้มือเสียที่อัน
วัดเทพชุมนุม
พอดีเอ้าเพิ่นมีที่อยู่บ่หึ
ฝากมาซื้อมือเสือเต
โอ้โอ้โอ้
ฝากมาซื้อมือเสือ500 บาท
โอ้
ไปซื้อใส่ให้เพิ่นล่ะบัด
โอ้ก็เคยบอกครับเขาเจ้าอยู่พอดีเขาเจ้าว่ามัน
มือเสือฝากไว้เพิ่นติ
แม่นแม่นซื้อที่อยู่
เนียนเนี่ย วางสันติลุงรุ่น
แม่น
โอ้ยนี่ทางนี้ก็มีอ่านทางนี้บ่ทันอ่านลุงรุ่น
สบายดีบ้านดงน้อย พ่อใหญ่รุนแม่ใหญ่ตู้แม่น้องไผ่แม่น้องไอ้ บ่าวปุ้ยแม่
สบายดีจ้า สาธุ
สบายดีสุขุสุขคน
สบายดีจ้า
นี่มีตู้มีหลายองค์
พอดีเพิ่นเอาอัน
ทุกคนน่ะตัวนี้เพิ่นเอาให้
แม่น
ไหนดูเบา
นี่
มายกใส่หัวนำเนี่ย
เอา
จ้า
สาธุ
เอาบ่ยกดีไหมตู้
บายได้อยู่ติ
อ๋อสิเป็นหยัง
ได้
ได้โอ้ผู้หญิงกับบูซ่ากับหอยข้อคือเก่า
แม่นปกปักรักษาคุ้มครองตัว
แม่
ไปหน้ามาหลังเกี่ยวขาดปลอดภัย
หลวง
เก็บเห็ดมันๆจ้ะ
หลวง
เก็บเห็ดมื้อนี้คือสิหมานเนาะ
หลวงพ่อทวดเด้
โอ้วัดสร้างไห้บ่ตัวนี้
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดวัดสร้างไห้
เป็นธรรมดาเด้คือว่าอยากกันคอยยกหลายกว่าหมู่พี่หลายองค์ก็สิได้หลายกว่าหมู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เอาจังได๋ก็
เพียม
เอาเรียนมาแต่ละพี่น้องเอ้ย
วัด
เอาเป็นตาขยาบ่มีตู้
หัวถูกมีตู้ได้
เอาแจกไปให้อัน
บูซ่า
บูซ่า
ฝากมาให้
สมรักษา
ขอบคุณหลายๆเด้อ สาธุ
เอาเขามาเอาเขามาเอารับของแจก
ขอบคุณผู้เอามาให้
แม่น
เด้อตอนซื้อน่ะเอาเงิน
มาเด้ออ้าย
ซื้อน้ำเพิ่นให้อ้ายมา
อ้ายก่อน
ให้อ้ายนำ
นี่ครับเปิดฝากครับไปบูซ่าครับ
บูซ่าตกมันเกี่ยวขาดปลอดภัยเดิน
วัดช้างให้
ทาง
โอ้ยตำหูเสร็จมือออกแม่มาเสร็จก็ได้
ไม่ไหลไหวแล้ว
ไอ้ข้องไอ้ข้องเด้
เอาพี่แม่จิรีพรยืนถ่ายอยู่แม่คนนี้รอดสาธุอยู่นี่แม่
ก็ได้ น้ำกันเอามากันมา
เอาสาธุเนี่ย สาธุ แม่น้องไผ่ดิ
สาธุเด้อ โชคๆมันมาเด้อลูกหลานเก็บเห็ด
นี้เฮาสิ
กันเด้
ไปเรามาไป
เฮาสิเมียนไว้จังไดบัดนี้
เอาไปหน้ารถก็ได้
ใส่กระเป๋าใส่
ยาย
เอายายหูนะ
ยายหัว
มาเดียวกัน
อยู่เด้อไฟรุ่น
แม่นรับพระสาธุ
เป็น
สาธุเอาดีไม่แห้ง
เดี๋ยวรออีกไอ้พูดหนึงครับพี่น้อง
เราตีนเหยียบน้ำทะเล
ทะเลจืดพุ่นแล้วหลวงปู่ทวดขึ้นซื้อระดับประเทศไทยพุ่นแล้วอันดับหนึ่งต้นๆของประเทศไทยพุ่นแล้ว
วัยรุ่นเอาไว้น้ำเจ้าเนี่ยเจ้าเป็นผู้ชาย
มาเด้อมาเด้อเขามา
แม่น
บ่แม่นให้คนโจรให้โจร
แต่กี้เพิ่นว่าลงเรือน้ำทะเลมันเข้มแม่ไฟรุ่น
ตีนไปเหยียบโจรจับเราไป
เพิ่นเลย อู้ประวัติเพิ่นมันธรรมดา
เอาอองสิซะเอาตั้งคนตั้งเว้าเทียละคนต่อไว้ ปล่อยละซับสนแล้วผู้ใดสิเว้าเหยียบก้อนจะได้เดี๋ยวนี้
ถือกองทาถือกองทา
อ๋อ จะได้กลับมากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับ สมองสุวรรณล่ะครับ
เดี๋ยวไอ้นั่นเด้
สาธุเด้อจ้าติ
เดี๋ยวกำลังมา
อันฝากพระมาให้
บูซ่า
ให้ลูกเต้าเล่าหลานพ่อได้บูชาบุสมบูชาพ่อได้
สมรักษา
ไปหันมานี่พ่อได้มีที่ตั้งเนาะ ที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
พระอาจารย์ไหนเราเป็นผู้ฝากมาคือบ่มีชื่อเพิ่นไปนี่
จังว่า
ที่นี่ขาดว่า
อันขอบคุณ
เอาโคกเดียวเลยบ่โคกเดียวเลยนี่ล่ะ
เอา
อ่ะไปครับ
ละน้ำยิบเอาซะอีกก็เลยนะ
ก็ได้ปกปักรักษาคุ้มครองรักษา
จากวัดเทพชุมนุมพะนะพี่น้องเอ้ย
จังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ครับพี่น้อง พอเพิ่นฝากมาให้บูชาสู้กูสู่คนครับมีแต่ความสุขความเจริญมันว่าเงินทองไหลมาเทมาความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ยาเซมีเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาสาธุ
โปรดอย่าให้อย่ามาอยู่ย่องยามสาธุอ๋อกินของกันบ่นี่ ตำหุ่ง แม่นที่ต้องกระโดดนั่นอยู่ในกินเฮา
คิดเอานี่หั่นปอกกัน
นี่ล่ะเพิ่นว่าอยากกินข้าวแซ่บให้มาย่างโคกย่างป่าอยากกินข้าวแซ่บก็อยู่โคกอยู่ป่านี่ล่ะเพิ่นว่า
ใช่หมูเราก็อยากมากินข้าวแซ่บซุมื้อจังซี่ล่ะ
แม่นย่างละละมือเมื่อยไว้กินข้าวนี่โอ้ยว่าเป็น โอ้ยเดี๋ยวเห็นกองของเต็มไปซ้ำหนึ่งโอ้ยสมกองหน่อยกูดีบ่เนาะพุ่นเด้ เพราะว่ากันเฮาย่างละละมือเมื่อยนี่บ่ คือท่านนั่นศรีถนนชัยนั่น
ตามพ่อเครื่องว่าพ่อเครื่องก็แซ่บ
แม่น
เอาประมาณ ปลาแดกมานะเจ็ด
ซี่มึงรู้มันคือจางเข้มบ่ยังจะถามหาปลาแดกก็นี่
จิ้มหน่อยๆก่อน
เป็นไง
แซ่บ
แซ่บเอาจัดการไป
ปลาแดก
ปลาแดกตื้มลงไปข้างแซ่บคักปะนี่
ให้มันเป็นสี
สัน
สีสันจังหน่อย
อ่ะ
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ด บ่เป็นหยังกินข้าวปลาพี่น้อง
โอ้ตำคงโคกใหญ่ โอ้ตำโคกละ300ตัวนี้เนาะ ตำโคกละ300ตัวนี้ เอามากินพร้อมกันมาดิมา
มาฟังมา เอาเพิ่นแล้ว
มามาเขามากินข้าวนำกันกันผู้ละคำสองคำ
เดี๋ยว
มามามากินน้ำจักเทียนั่นนี่
แซ่บๆนี่เนี่ยที่กินหลายผู้หลายคนนี่ละจังแซ่บ
ผักของมัน
ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ลงส่วนกันบ้าว่ามันคักปานหยังตัว
ต้องเขาผู้ใดของสองใหม่นี่
กับข้าวกับน้ำครับ
มาเด้อมาเด้อ
มีปิ้งไก่มีอันสมผักเสียนตำฮุง
สมผักแป้นจ้ะ
โอ้แม่นสมผักเปี้ยนแล้วก็ ปิ้งไก่
หานี่ให้แม่วันศิลป์กัน
ปลาแดก
ปลาแดกตั้มปลาแดก
เพิ่นคักเพิ่นมักปลาแดก
กินแนวอื่นก็บ่ได้เลยกินแต่ปลาแดก
นี่ต้องมีปลาแดกตอน
มาเด้อเจ้าถือกล่องอยู่หั่น
มามามา ไปใส่
เอากินก็กินก็กิน
ติดแล้วนี่
มาแล้ว
ตำจกน้ำมันจักอันเนี้ย
มาจากอายว่า
จกน้ำขวดน้อยไม่เยาขวดใหญ่
ขนม
อุ้ยกูยกยากก็
อดสาฟังก็เด้อครับ สายตรงสิละ แต่พี่แต่น้อง บอกกันม้วนม้วนตัว
กินที่โคกนี่ก็ได้
มาเด้อจ้ะมากินข้าวอยู่โคกอยู่ป่า กับตำบักฮงกับปิ้งไก่ซื้อ
หลายอันหลายแนวกินได้ไหมตัว
มาเอาข่อยมาเอ็น่าหือกูสิบ่ทัน
เดี๋ยวไปทางไหน
กัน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 อยู่ข้างอยากหัวกูก็เลยบ่ได้หอนเฮ็ดเลยค่าไตหัวเลยก็เลย
อันควงกันน้ำกันเข้าติ โอ้ยเนาะ
เอาข่อยเนี่ยข่อยเนี่ย
พ่อเฮ็ด
เดี๋ยวพ่อใหญ่หน่อยซอยเด้อ
พ้อเห็ดแล้วญาติเห็ดกัน
ไปทางนั้นได้เปียง
ปวดเหี่ยว จังซี่ล่ะจังแซ่บเนาะ
เนี่ย จังซี่ล่ะ
กินบ้านๆ เดี๋ยวมัน
บรรยากาศบ้านเฮา กินง่ายๆ อยู่ในป่าในโคกนี่นะครับนี่ วัยรุ่นพาพี่พาน้อง ชมวิวทิวทัศน์พร้อมกับหมู่กินข้าวเสียงจิ้วเจ้าจิ้วเจ้า ส่ำนกเขาต้นไม้ละ
เจ้าง่าย สวยยังคั่น
แต่ปลาแดกได้บ่ออกมา
แต่ปลาแดกบอง
ปลาแดก
ส้มปลาน้อยก็บ่ได้เอามานำติล่ะ
เป็นตาสีก็ได้ตูด เจ้าเสือออก เจ้าก็ออก
สองกล่องสามกล่อง
ฝามัน
ฝา
ขนมกับนั่นพวกเดียว
ได้หลวงปู่แล้วไปอาดลาดเลยติดีใจ
หลวงปู่ทวดเอาไปแล้ว
ได้หลวงปู่ทวดดีใจ คุณพระรักษาแล้วบ่มีหิวแล้วว่า ไปได้ตลอดกาลเลยบัดนี้
เดินไปหิว
เนี่ยว่าเถาะ
เอา
เนี่ยว่าเถาะ
แม่อีหูไป อันหยังก็แม่อีหูสร้างวีรกรรมหยังก็กับหมวกอีโมง
เอ้ย ยังเขายัง
เนี่ย เว้ย พอใจกัน โอ้ย อย่าเด้อ เดี๋ยวเขามานำหมู่เด้อเจ้
ลงไปก็มีหู สิพาเราไปเลิกก็บ่ได้ ย่าน
ยังเพิ่นตกให้พ่อใหญ่รุ่นยืมนี่เด้อ
โอ้ย บ่เอาเด้อ
เออ ไป
เดี๋ยวก็เอาจ้า
บ่ว่าเด้อเจ้
ถ้าเข้าห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำคนพิการเด้อ
มันธรรมดาเด้อเจ้
ของขลังเนาะ
เป็นหยังวะเจ้ หูหนวกวะเจ้ เอาวะเจ้ แซ่บบ่ล่ะแม่ใหญ่
โอ้ย แซ่บสุดยอดเลย
นี่ล่ะ ยายกินก็แซ่บ ย่างนำลูกนำหลานนี่ล่ะแม่ใหญ่
แม่ใหญ่อยากมากโคกว่ามันหยัง กินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บ แม่นอีหลีเหรอ
อยู่บ้านมาแซ่บ
ย่างลาๆ เมื่อยๆ มากินข้าวแซ่บตัว
กินเบิดมื้อก็ได้
น้องสี่วัยรุ่นเหมารถข่อยพามากินข้าวแล้วพาเมีย
บ่ยากดอกว่าติ 200 ได้เก็บเห็ดพร้อม
ซ้อนข่อยก็เอามาแต่เจ้าอยู่ไส ยังอีกว่าถ้าตำอยู่ในกระ
อีก
นะ ก็ตำบักหุ่งให้ดอก นั่งอยู่
ตัวข่อยเอามาอยู่
หาเบิ่ง หาเบิ่ง
เอามาหนึ่ง
ว่าแต่อย่าใส่ถุง
ลืมข้าว ไปจกถุงเสีย
เอายาได้ซ้อนมาแล้ว
ไปจกถุงเสียซ้อนในถุงเจ้าของ
ซ้อนมาใส่บัดนี้
อันลืมข้าวล้างแล้วใส่ถุงเสีย
โอ้ ปานทหารอีหลีตัวนี้เนาะ
เราจะไปกินมาเห็ดปวก
กินก่อนแล้วๆ อันล้างซ้อนเอาใส่ถุงไว้พร้อมเลย
เอาสุบะเขียช่างเพิ่นนะ
เดี๋ยวเขียนยาวๆ เดี๋ยวเอา
จัก โอ้ แม่มันกิน
ก๋วยต้มมา
ซุปหัวเต่าพวกเล็ก
วัยรุ่นจัดขนมนั่งถามหมู่อยู่รถ โอ้ย ถุงใหญ่หนึ่งพุ่นแล้ว นั่นมาแท้บ่
เอาเราคือว่ามากินไง
มากิน มันมากิน
เอาเนี่ยก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ
มาเด้อ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน
พักพัก
เที่ยงนี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานครับ สู่ผู้สู่คนนี่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เอาไว้ให้กิน สวัสดีก่อน
มื้อนี้อุ่นใจมีของดีเพิ่นแจกให้ทุกคน